ลูกหมู ชาแนล เล่าเรื่องย่อละคร กระสือลำซิ่ง นี่นะ นักร้องเบอร์หนึ่งแห่งค่ายจราดรัก หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ยอมใคร และไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ทั้งเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติ หรือเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ เธอมักจะฝันร้ายเห็นภาพตัวเองเป็นผีกระสือ ตั้งแต่เปรี้ยวเพื่อนสาว และผู้จัดการส่วนตัวสายมูเตลู เล่าเรื่องกระสือให้ฟัง ทำให้นินนะผู้ที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผี เริ่มหวาดกลัวที่ตัวเองฝันแบบนี้เข้าทุกที นินะมีคู่แข่งทางด้านการงานอีกคนคือพาฝัน นักร้องสไตล์เซ็กซี่เบอร์รองของค่าย โผงผางไม่ยอมใคร ชอบแย่งชิงแข่งขัน เธอคอยดันนินะให้ล้มทุกครั้งเมื่อสบโอกาส ยึดคติ ตำแหน่งที่ต้องการ จะไม่มีวันเสียไป ไม่ว่าจะมีอะไรมาขัดขวาง เธอพร้อมจะเข้าชน และแลกมาด้วยวิธีใดก็ตาม และมีไข่หวานเป็นผู้จัดการส่วนตัว เป็นคนอารมณ์ดี ทำงานเก่ง และวางแผนเก่ง ทำทุกอย่างเพื่อให้ศิลปินของตัวเองมีเงิน มีชื่อเสียง และเป็นเบอร์หนึ่ง แม้ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม สกปรก ใส่ร้ายป้ายสี หรือทำลายผู้อื่น ไข่หวานก็ทำได้หมดเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง แม้แต่พฝัน ไข่หวานก็ทำลายได้เช่นกัน ค่ายจราดรัก เคยสร้างนักร้องคู่ขวัญ ให้มีนักคู่กับเบิ้ล หนุ่มอารมณ์ดีขวัญใจสาวๆ เบิ้ลเป็นคนจริงใจ และมีความเป็นสุภาพบุรุษ เมื่อหมดสัญญา และออกจากค่ายไป ทำให้นินที่เคยเป็นนักร้องดูโอ ได้รับความนิยมลดลง จรัญเจ้าของค่ายจราดรัก มีวงดนตรี และชาวคณะคนอื่นๆ อาทิดำเกิง เป็นผู้จัดการวง และเป็นเลขาของจรัญ ดำเกิงดูแลทุกเรื่องในค่ายแทนจรัญ แต่ไม่เคยจัดการปัญหาได้ลุล่วงแม้แต่ครั้งเดียว เป็นคนเจ้าชู้ แพ้ทางเด็กสาว จึงมีความสัมพันธ์ลับๆกับโดนัทแดนเซอร์สาว เขาคือเส้นทางในการตะกายดาวของโดนัทในการขึ้นไปเป็นนักร้องของค่าย ป้าแต๋ว หญิงแซบหัวหน้าแดนเซอร์ มือหนึ่ง costume ของวง เป็นมนุษย์ป้าอารมณ์ดี แต่บ้าหวยเข้าเส้นเลือด อะไรก็ตีเป็นเลขได้หมดทุกอย่าง อ้วนป๋องจ้อย เด็กในวง ธัญญานักร้องสาวสุดแซ่บมั่นใจ คู่แข่งของค่ายจราดรัก โดยเฉพาะกับพาฝัน เจอกันที่ไหนมีตบกันที่นั่น ธัญญาได้เข้ามาผัวพันเรื่องกระสือ เพราะไปงานคอนเสิร์ตร่วมกันกับนินะพาฝัน และเธอเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการคลี่คลายความลับเรื่องกระสือ เป็นจังหวะที่แคนหนุ่มนักเรียนนอก ลูกชายสุดที่รักของจรัญ เจ้าของค่ายจราดรัก ที่เคยหนีพ่อไปเรียนเมืองนอก จนจบมาทางด้านภาพยนตร์ และกลับเมืองไทยพอดี แคนฝันอยากทำหนังที่โด่งดัง เขาเข้าใจว่านินะคือเด็กป๋าจรันผู้เป็นพ่อเลยไม่ชอบขี้หน้านินะนำซ้ำยังมีพาฝันที่คอยยุยงส่งเสริมทำให้พ่อลูกกลายเป็นคู่กัดกันมาป๋าจรันอยากโปรโมทนักร้องนายค่าย แคนจึงถูกพ่อบังคับให้มาถ่ายทำคลิปโปรโมทนินะกับแบงค์เจ้าของเครื่องดื่มชูกาลังมาหญิงสาคลิปประสบความสำเร็จมาก และแบงค์เองก็ชอบนินะ แต่พาฝันเจ็บใจมากเลยวางแผนถ่ายคลิปจัดฉากว่านินะกับจรันมีอะไรกัน ทำให้นินะเหนื่อยและอยากวางไมค์จรันจึงให้นินะไปร้องเพลงที่งานบุญของหมู่บ้านหนองกระสือ เพื่อหลบกระแสสังคมในช่วงนี้ซึ่งที่หมู่บ้านหนองกระสือนั้นมีกระสือยายจันกระสือชราอยู่มาเป็นร้อยปี ออกอาละวาดอยู่ ชาวบ้านลงมติกันว่าควรจะจัดงานเพื่อล้างซวยให้หมู่บ้าน พวกนักดนตรีและดาวตลกผู้กระป๋อง เป็นคนไม่มั่นใจขี้กลัวไม่กล้าฟังเรื่องสยองและผีกระสือส่วนป๋องเป็นนักดนตรีอารมณ์ดีขี้เล่นขี้คุยขี้เก๊กป๋องหลงรักโดนัทแดนเซอร์สาวพยายามทำทุกอย่างให้โดนัทรับรักแต่กลับต้องมาพบความจริงที่ปวดใจโดนัทมีนิสัยตอแหลในสันดานใฝ่สูง ทะเยอทะยานไม่รู้จักพอมีความต้องการที่เกินตัว ทำให้โดนัทยอมเอาตัวเข้าแลกกับดำเกิงและพร้อมทำทุกอย่างแม้แต่มนต์ดำไสยศาสตร์จนถลำลึกและเป็นต้นเหตุแห่งความเสื่อมถอยของค่ายเพลงสุดท้ายป๋องต้องยอมถอดใจและยอมรับความจริงป๋องมีความเชื่อเรื่องกระสือและเป็นจุดเริ่มต้นในการพาทุกคนเข้าสู่วงจรกระสือ พ่อของจ้อย พาจ้อยไปให้อ้วนกับป๋องช่วยดูแลสามคนเลยเหมือนพี่น้องจ้อยเป็นเด็กช่างพูดไม่เชื่อเรื่องกระสือท้าทายบ้างลบหลู่บ้างจนเจอเข้ากับตัวเอง การมาเล่นดนตรีครั้งนี้ ทำให้กระสือยายจันรับรู้ตัวตนของนิน่าในอดีตที่แท้นิน่าคือกระสือตัวแรกชื่อประนอมหญิงสาวสมัยอยุธยาประนอมยึดมั่นในรักแท้แต่พ่อแม่ส่งไปขัดดอกกับท่านเจ้าคุณ เธอจึงถูกพรากจากคนรักถูกข่มเหงทารุณจากบรรดาเมียเมียของท่านเจ้าคุณจนกลายมาเป็นความแค้นลามไปสู่การทำมนต์ไสยศาสตร์จนเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นกระสือส่วนแคนในอดีตชื่อเชิดคนรักของประนอมศิลปินไส้แห้งนักวาดรูปผู้มีรักเดียวใจเดียวแต่ต้องใจสลายเมื่อได้ยินว่าประนอมหญิงคนรักทะเยอทะยานหนีไปออกเรือนกับท่านเจ้าคุณ ความผิดหวังทำให้เขาไม่เป็นผู้เป็นคน ผูกใจเจ็บ ทั้งคู่ได้ผูกกรรมร่วมกันจนเป็นวิบากที่ตามมาถึงชาติภพปัจจุบันกระสือจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงยายจันที่ต้องการคายกระสือกลับคืนให้นินะเหตุนี้นินะจึงเป็นกระสือตัวใหม่ในทันที ความใกล้ชิดของนินะกับแควนทำให้แบงค์ได้มาปรึกษาปัญหาหัวใจ และระบายกับเปรี้ยวอยู่บ่อยครั้ง และความใกล้ชิดสนิทสนม ทำให้ทั้งคู่เปิดใจ และพัฒนาความสัมพันธ์จนกลายเป็นความรักในที่สุด จรัญอนุญาตให้นินะพักงานเพื่อรักษาตัว นินะเก็บตัวอยู่กับความหวาดกลัว ที่อยู่ดีๆตัวเองก็กลายเป็นกระสือ แต่แล้วก็มีเหตุที่ทำให้แคนรู้ความลับของเธอเข้า และด้วยบุญกรรมที่ทำกันมาทำให้แคนกับนินะที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน ต้องมาช่วยเหลือกัน เพราะแคนสามารถช่วยให้นินะไม่กลายร่างเป็นกระสือในเวลาเที่ยงคืนได้ แคนยินดีช่วยนินะ โดยที่นินะไม่รู้เลยว่า นี่คือโอกาสทองที่แคนจะแอบถ่ายนินะ เพื่อทำให้เส้นทางของการเป็นผู้กำกับหนังผีของเขาประสบความสำเร็จ ระหว่างที่นินะเริ่มชะล่าใจว่าตนจะไม่กลายร่าง จึงเริ่มกลับมาใช้ชีวิตปกติ และเริ่มรับงานร้องเพลงเหมือนเดิม แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ทั้งๆที่นินานอนจับมือกับแคนทุกคืน แต่กลับมีข่าวลือออกไปว่า มีกระสือร่อนไปทั่วเมือง และทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วย นินะกับแคนมองหน้ากันแล้วสงสัยว่า ในเมื่อนินะไม่ได้กลายร่างเป็นกระสือ ก็แปลว่ากระสือไม่ได้ในนินะคนเดียว เมื่ออีกคนจะมาเป็นกระสือเหมือนกันไม่ได้ นินะกับแคนจึงเริ่มตามหาความจริงว่า ใครคือกระสือที่ร่อนไปทั่ว และทำร้ายผู้อื่นกันแน่ ในจังหวะที่นินะเป็นกระสือ มีสามคนที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เริ่มจากหมอเชษฐ์หมอพีหนุ่มหล่อกำยำ หมอด้านไสยเวทที่กำลังมีชื่อเสียง คิดหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง เขามีความแค้นกับกระสือชรายายจันทร์ที่ทำให้เขาต้องเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง เขาจึงผันตัวมาเป็นนักล่ากระสือโดยสมบูรณ์แบบ และได้มาเจอกับพฝัน จนมีความสัมพันธ์กัน ทั้งคู่ร่วมมือกันล่ากระสือนินะ หวังปลิดชีพฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กระสือให้สิ้นซาก นิกกี้ ยูทูบเบอร์หนุ่มขี้เล่นอารมณ์ดี เพื่อนสนิทของแคนตั้งแต่มัธยม ฝันอยากทำหนัง แต่ไปไม่ถึงไหน เลยผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์ในโลกออนไลน์ ซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จัก และมียอดติดตามหลายล้าน ช่องของนิกกี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้นินะที่กำลังตกอับ กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง และด้วยการที่ต้องทำรายการร่วมกัน ทำให้นิกกี้เป็นตัวกลางในการมาเจอกันของแควน และนินะอยู่บ่อยครั้ง ชีวิตกำลังจะดีอยู่แล้ว แต่นินะกลับพบทิพากร นักธุรกิจสาว ที่แอบชอบแควน ทิพากรเป็นผู้หญิงที่มีความเก่ง ฉลาด รอบคอบ เป็นนักธุรกิจที่มีความน่าเชื่อถือ และเก็บความรู้สึกเก่ง การเข้ามาของเธอทำให้แคนเปลี่ยนไป นินะที่กำลังรู้สึกดีกับแควน จึงต้องถอยความรู้สึกของตัวเองออกไป แคนได้มารับรู้เรื่องการเป็นกระสือของผู้หญิงที่ไม่ชอบขี้หน้าอย่างนินะ เขาเข้าไปช่วยเหลือเธอเพื่อหวังผลประโยชน์ด้านการทำหนัง แต่ความใกล้ชิดและการช่วยเหลือกันเพื่อให้พ้นวิบากกรรมจากการเป็นกระสือทำให้เขาตกหลุมรักเธอ และพร้อมจะอยู่เคียงข้างกัน โจบริบูรณ์ ขอบคุณค่ะ